สบายดีนะวันนี้เขาก็ส่องแม่น้อง
เออครับบ่ฮู้ว่าสิได้จักโตเนาะเพิ่นกำลังเบ่ง
มันน้องอเมริกา เออแบกกำลังสิหอดลูกสดๆหอดๆเลย
เออ ว่านี่บ่ได้น้อง
เนี่ยเลย
สบายดีมาบังไว้ไหนไป
ว่านี่บ่ออกโอ้ย
อืม
เน่าคาท้องอะไร
กำลังสิเกิดลูกอีกเนาะโตวที่สาม
ไม่ใช่มาพี่
อืมให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งทางนี้ละเออไว้ให้อันอันอันนี้เอามาจับดูหมวย
ตัวใหญ่เลย
แม่สิอัน
น่าน่าน่าเป็นไรวะ
มาหามาหามาหามาหนีมาหนีเรื่อยๆ
ไปไทยโควิดลูกมันออกไปเรียนอะไร
เนาะตอนนี้เนาะแม่เขากำลังสิซอยมันเนาะ
แม่และผูกเนี่ยแม่บอกน้ำยากไปเลย
ตายแล้วบ่จักอันนี้นะดึงออกมาที่ไหน
ใช่ไหม
บ่ตายดอก
ไอ้ว่ามาเดี๋ยวเอาชมพูเอง
อ้าวมันมีน้ำชบมือ เอาทองยางมาหมวย
เอาโกโก้นะถ้าอยากชมพู
เอาไม่ได้ไม่ได้มันก็บ่เบ่งโตโอ้ย
ออกมา
โอ้โอ้
โอ้ยบ่เบ่งโต
แม่เขากำลังดึงเนาะ
เออคือสีขาวล้วนๆวะ
เอาล้วนๆเด้อ
โอ้ย
ออกเร็วแท้
ออกเลยเนาะ
เอาน้ำมาเสือนั่นแม่เก็บมาเสือห่ออยู่นะ
ไม่ได้แพงนี่ตาสีฟ้า
อย่าอุ้มข้าอุ้มแน่ร้ายแม่บอกนะ
เนาะได้เลยเนาะ
ปากคือไงแท้
จะได้เขาสิตายแต่อยาก
เป็นตัวสีขาวล้วนเลย
มาตามมาแล้ว
ดึงออกแล้ว
ออกแล้ว
ดึงตัวมันบ่อันจะเถื่อ
โตโคตรใหญ่เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องโอ้
มือจากตัวผู้ตัวแม่เนาะตอนนี้
ไปไปหาโกโก้
คือแบบพลังเลย
ขาวออกมาเลย
บ่มีชมมือบายโลด
ขาวบนมือขาวบนโตตัวบักง่ายเติบเนาะ
ไหนเลยอะ
โอ้ย
รุ่นต่อไปเอาที่ได้ท้องกว่ารุ่นเท่าใด
ตาสีฟ้าอีกบ่
เออ
เอาค้านออกดิแม่
เชิงรายละเอียดกันนั่นนี่แหละ
เฮ้ยมันจะเกิด
ยามเชิงกับเชิง
อุ้ย
เห็นยังมันเลียเองตัวเอง
มัน โมเมนลูกบอกกันนะไปจ้าขอ นะ โมเมนลูก ลูกบอกกันนี่ไปจ้า
อืม
อัตตาว่า
มดเครื่องอยู่ดอกก็ได้นะ
แม่กำลังเลีย
อัตตา
ตัวนั้นน่ะคือบอกมีตัดตัดออกแน่อันแห่มันนะมันบ่ออกก็ได้
สีขาวล้วน
ขาวหลวดประตาแพงมากเลย
ตัวนั้นน่ะโอ้ยนมหัวนมอีกเลยได้ลูกก็สิเอานมใช่ไปให้ลูกกินหัวนมบาดอีกเลยบ่ไปดินก็ไปถ่ายมันโลดเด้อ
นี่ยังจะเป็นยังว่าถ้าอีส้มผูกกระปุกคือมาหากันนะ
นี่เนาะ
ไป
แม่
หาไปหาน้อง
จุลูจุลู
หาน้อง
ลูกคนที่สองของนางกระทิน
หนังกระทิง
ชอบอันนี้ก็อัน
โอ้โหจาม
เออเอามาใหม่ทุกอย่าง
พลังนะพอดีจังมันซื้อ
โอ้ว้า
บ่มีบายทุกอย่างกับบ่มี
พลัง อยู่อยู่มวยเห็นมันซื้อพลังว่ะอยู่บนสนใจ
น่ะมันนี่เพิ่นก็เหลืองเหลืองเลย
นั่นเมียวเมียวเมียวคุณไปคุณเลยไปไหม
สมมาเป็นกระทินอะไร
มันผูกไว้ซะ
เพื่อนน่ะ
ว่าอีก
ยังอยู่เนาะยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ในนี่เนาะมันยังอยู่ใน
โอ้ my god โอ้ my god เธอ
ทุกอย่างทุกอย่าง
มันยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่เนาะ
มีสามตัวเลยเหรอไอสัตว์
ชอบมือบ่มีบ่อีเทิงเลยแม่ก็บ่เบิ่งเลย
มูมีเบิดแล้ว
มีลูกสองตัวมันอยู่ในนี่แม่นบ่พอมีลูกอีกบ่
อืมมีลูก
เนาะสะดือมันก็ขาดแล้วเลือดก็ย่อยหยดหยดเนาะ
โอบุดินใส่
ตอนนี้แบโนยังยืนบ่ได้เพราะว่ามันพลาด
ไก่ได้ตัวนี้ไก่ฟูตัวนี้นะ
ตัวผู้จริงด้วยโห น่ารักมาก ตาออกสีเทาๆเนาะ
ออกไล่เลียกันหมู่ว่านบ่
เมื่อวานเมื่อวานนี่
ว่านได้มือซื่นนี่
เมื่อวานลืมมาชื่นนี่กับเบาหู
โอ้ย
โอ้ย
วานนี้อะนะ
เลือดเต็มเลย
นั่นนะ
ว่านมันนี่ออกอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย ออกไล่เลีย
อุ้ยเลือด
ยังอีกต้นหนึงบ่บัดนี้
ทั้งอีกตัวหนึ่งเออ เออ ตอนนี้เขาก็ยังบ่แน่ใจว่ามีตัวหนึ่งหรือสองตัวเนาะพี่เนาะ
เชื่อนะ
นี่มีสองตัวตัวนี้
ท้องโตคะแนนเอามาเสืออันเสือนะแมว
นี่เท้าโกโก้เชะอ
อันไปกระดินตะเดินมาพอมาอันใส่เลย
ียิบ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  เนาะ
โอ้ยเกลือขวดเกลือขวดเลือดไปเลย
อ่านนั่งชมพู
เลือดกวดเลือดอยู่เนาะ
เอามาโทรมาหมดโอ้ย
ตรงนี้
เปื่อนบ่ได้
เจ้าแม่มันออกจุลูกออกจากหันแต่ก็แล้วจะไปเสร็จมันยังอยู่หั่นน่ะ
เอาเลย
จะไปอยู่ทางใหม่
แม่มันยังเรียน
โอ้ยเลือดเลือดมาพี่มวยมาพี่มิว
แม่กำลังเลียอยู่ โอ้โหท้องมันโคตรแดงจั่วเลยทางในนะเนาะพี่เนาะว้ายบางกล้อง
ใช่ ได้สองโตน่ะนี่หน่อย
ไปได้สองตัว
อื้อหือเขาออกมาลื่นหมดแล้ว
อืม
เสือเขานำมาเสร็จเว้ย
ยานขี้มูกอยู่นะฮะ
บักโตโตยังไงกลัว พวกนะ อุ้ยอุ้ย
โกโก้
ไปบ่ได้ไปบ่ได้อึบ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 มาพี่เอ
อื
อโอ้ตายตายตาย
ม โอ้โอ้ห้องห้องห้อง
เออ ห้องห้องห้องโอ้เก่งไปแถววะ
ห้อง โอ้ย
โอ้
มา
ตัวใหญ่ตัวยาว
หยอดอันนี้ก่อนบาทหนึ่ง
ทั้งขาว ทั้งรอด้วย
โอ้โอ้มาหยอดเมียหยอดเมียมาหยอดเมียอ้าวมาเบนกินข่อยบ่
ห้องแวบหมดเลย
เนาะ ก่อนที่จบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามกดลิงก์เพื่อฟิงฟิงให้เด้อขอบใจ
ล้นล้นล้น
บ๊ายบายก็โก้บ๊ายบายนะก็โก้
ว้ายเจอหนักกัน
บ๊ายบาย